Salmon Podcast มันสดอร่อย
Another Year Old 2020 บทเรียนปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Another Year Old ครับ บทเรียนปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Podcast รายปีของทาง Salmon Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมโจ้ Station Director Salmon Podcast ครับ เทปนี้เราก็อยู่กับน้องเอิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ เผื่อใครยังไม่เคยฟัง Why It Matter
ชื่อเอิญนะคะ เป็นนักข่าวอยู่ที่สำนักข่าวออนไลน์ The Matter ค่ะ
อือฮึโอเคเดี๋ยวเรามาบอกกันก่อนว่ารายการเนี้ยเกริ่นๆก็คือจากปีที่แล้วเราเคยทำมาก่อนแล้ว มันก็จะเป็นรายการที่จะพาเอา host เอาพันธมิตรชาวแซลมอนทั้งหลายเนี่ยมาคุยกัน ว่าปีที่กำลังจะผ่านไปเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง3เรื่อง แต่ว่าจริงๆจะมากจะน้อยกว่านั้นก็ได้แหละ แต่ว่าเราตั้งไว้หลวมๆก่อนว่าขอ3เรื่อง แล้วปีนี้ก็เพิ่มไปอีกคืออยากให้พูดถึง New Year Resolution 1อย่างในปีหน้าด้วยคือปี 2021
อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่าปีนี้เนี่ยสิ่งที่เอิญได้เรียนรู้ ในปี 2020 มีอะไรบ้าง
จริงๆถือว่าแบบปีนี้พอต้องมาออกรายการเนี่ยก็เป็นปีที่เร็วมากๆที่เราต้องมาคิดว่าเฮ้ยเราเรียนรู้อะไรบ้างแล้วเรารู้สึกว่ามันเร็วมากพี่โจคือจริงๆอ่ะ
อืม
ของตัวเอิญเองอ่ะทุกปีเอิญก็จะมีเวลากับตัวเองแต่ว่าจะเป็นวันที่31ธันวาของทุกปี
อืม
ที่เราทำมาแบบ 4-5 ปีแหละคือเราจะมาแบบนั่งอยู่กับตัวเองแล้วเราก็คิดถึงปีที่ผ่านมา
อ่า
แล้วก็คือในวันที่31ธันวานั้นจะเป็นวันที่เราตั้ง New Year Resolution ของตัวเอง
อือหือ
ในปีหน้าเลยแต่ว่าพอเราต้องมาออกรายการนี้ทำให้เราต้องแบบ
อืม ครับ คิดก่อน
คิดก่อนเร็วเหมือนกัน
อ่าฮะ
แล้วก็แบบคิดไม่ออกด้วย
อ่า
เพราะปีนี้มันเร็วมากเลยพี่
ต้องบอกก่อนว่ารายการน่ะเดี๋ยวจะปล่อยวันที่25ธันวาคือคริสต์มาสปล่อยแบบรวดเดียวเลย17เทป
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยก็จริงๆอ่ะปล่อยไปปลายปีแล้วแหละแต่เดี๋ยวเราอัดก่อน
ใช่ค่ะ
มันก็เลยอาจจะเร็วนิดนึงในการ sum up เรื่องของแบบปีนี้อะไรเงี้ย อือหือ
แล้วมันก็เป็นปีที่แบบ ทุกคนอาจไม่รู้จะคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่เราก็เห็นหลายคนที่พูดว่าเฮ้ยมันเดือนธันวาแล้วเหรอ
ใช่
มันเร็วมากแบบเหมือนพฤศจิเรายังไม่ทันหยิบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
ใช่พี่รู้สึกว่าตั้งแต่กลางปีเป็นต้นมาโอ้โหเร็วแบบอะไรวะเนี่ยเหมือนว้าแบบโอ้โหโงหัวขึ้นมาทำงานวันๆแล้วก็แบบโอ้นี้มันวันอะไรแล้ววะเนี่ยแล้วก็ธันวา
เหมือนวาร์ปป่ะพี่ <laughs>
งงมาก
อย่างอันนี้เราก็เพิ่งรู้สึกว่ามันเพิ่งเข้าพฤศจิไปเองอะแต่แบบมันหมดแล้ว
อ่า เร็วมากเร็วจริงๆ
แล้วแบบพอจะต้องมาคิดว่าเกิดอะไรขึ้นในปีนี้มันก็ คิดว่าหลายคนคงมีแบบจุดเหมือนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันในปีนี้ด้วยความที่เราเจอโควิด
อืม
เจอสภาพที่ต้องอยู่กับบ้านต้องแบบ cancel งานอะไรหลายๆอย่าง cancel การไปเที่ยวต่างประเทศแบบน่าจะเป็นปีที่หลายคนมีเรื่องลำบากที่จะต้องเจอคล้ายๆเหมือนกัน
อืม อืมอืมใช่
แต่ว่าของเราเองแบบสิ่งที่เราแบบเรียนรู้ในปีนี้แบบอย่างแรกที่เราแบบ พอพี่โจให้โจทย์มาแล้วเราไปนั่งคิดอะเราคิดว่าแบบปีนี้เป็นปีที่ คืออาจจะต้องเล่าย้อนนิดนึงพี่โจคือปีที่แล้ว2019อ่ะเป็นปีที่เราแบบ
อืม
suffer กับเรื่องการทำงาน ค่อนข้างมากในช่วงปลายปี
อือหือ
เพราะว่าแบบเรา ถูกให้เป็น head ของทีมข่าวใน The Matter
อ่าฮะ
เราเป็นเรื่องที่เราช็อกมากพี่โจเพราะแบบเราเข้ามาด้วยการเป็นน้องเล็กของทีมข่าวใน The Matter
อ่าฮะ
แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็พี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องเป็น head ของทีมแล้วแล้วเราก็ช็อกมากว่าแบบ ฉันไม่พร้อมกับสิ่งนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ฉันแบบทำงานที่นี่โดยฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะวันหนึ่งจะต้องเป็น head ขึ้นมาเลยอ่ะ
อ่า อ่า
ด้วยความที่พี่อย่างพี่หวี
อืม
กับพี่ทัน
อ่า
จะต้องย้ายตำแหน่งขึ้นไปแล้วเราก็จะต้องขึ้นมาดูทีมนี้แล้วเราก็แบบช็อกมากในวันนั้นว่าแบบ
อืม
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นหัวหน้าคน
อ่าอ่าคือมันยังแบบมันยังไม่ได้ทำงานมาจนแบบเรารู้สึกว่าเราแก่กล้ามากพอด้วยป่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ในมุมหนึ่งคือ เราไม่เคยแบบ define ว่าเราเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะพี่โจ
อ่าเข้าใจได้
คือเรารู้สึกว่าเราแบบ25 26อ่ะปีนี้คือเรา27แต่ว่าช่วงนั้นคือเราแบบ25
อ่า
26เรายังแบบ เรารู้สึกว่าเราเป็นวัยรุ่น
อ่า
เราไม่คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่
อืม
แล้วพอแบบเราต้องมาเจอโจทย์ที่แบบ คุณเหมือนเขายื่นมาให้ว่าคุณต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะ
อ่าอ่า
มันแบบมันเป็นการปรับตัวกับการทำงานที่แบบยากมากของเราแล้วก็พอเราขึ้นมาเป็นเฮด มันก็มีน้องใหม่ที่ต้องมาอยู่ในทีมเราแบบใหม่เอี่ยมเลย2คน
อ่าฮะ
ซึ่งแบบเราต้องรับมือกับทั้งน้องแล้วก็กับ position ของเราอ่ะทำให้ช่วงปลายปีเราแบบ suffer มากว่าโหยการโตเป็นผู้ใหญ่มันโหดร้ายกับเรามากพี่โจเราแบบร้องไห้เยอะมากแล้วก็มีเรื่องหลายอย่างที่เราต้องดิวแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
อ่าฮะ อืม
โลกมันตีสอนเราจริงๆว่า
อืม
เนี่ยคุณต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคุณไม่สามารถปฏิเสธคำนี้ได้แล้วแบบไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะแบบ
ในช่วงแบบ
เร่งรัดต้องโตเลย
ใช่ด้วยแบบตำแหน่งและด้วย position ที่ต้องเป็นพี่ของน้อง
อืม อ่า อืมมันเป็นด้วยวัยด้วยจริงๆใช่ไหมเพราะมันก็มีน้องขึ้นมาจริงๆ
ใช
เออ่แล้วเราเองก็ต้องแบบดูแลแผนกนี้เรียกว่าโซนนี้ของงาน อืมแล้ว
อะไรที่แบบเราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องทำหรือว่าแบบภาระหน้าที่ที่มันเพิ่มขึ้น
อืม
มันแบบมันเพิ่มขึ้นจริงๆอ่ะพี่โจจากที่แบบตอนแรกเราไม่ต้องดูแลใครขนาดนั้นอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วอยู่ดีเราก็ต้องดูแลทุกอย่าง
อ่าฮะเช่นอะไรมั่งเช่นอะไรมั่งที่เราแบบ
อย่างแบบ
ต้องทำมากขึ้น
คือเราต้องเทรนน้องใหม่2คนแหละพี่โจเป็นน้องนักข่าวใหม่ที่เข้ามาในทีมเราแล้วก็คือน้องก็เข้ามาแบบ เข้ามาพร้อมๆกันเข้ามาคนละเดือน
อืม
ก็คือใหม่หมดเลย แล้วเราก็แบบโหตัวเราเองกับตำแหน่งเนี้ยก็ยังไม่ได้พร้อมอ่ะแล้วเราก็ต้องมาดูแลน้องสองคนที่ก็ใหม่เหมือนกันด้วยอ่ะ
อืม อืม
เราก็แบบไม่รู้ว่าการเป็นหัวหน้าคนมันเป็นยังไงเราไม่เคยเป็นหัวหน้าคนที่เป็นหัวหน้าคนจริงๆมาก่อนไม่ใช่แบบหัวหน้ากลุ่มงานอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็มีหลายอย่างที่แบบเราก็ต้องขอคำปรึกษาจากพี่หวีพี่ทันอีกทีเหมือนกันหรือว่าแบบเรื่องหลายอย่างที่เราต้องดิวกับตัวเองด้วยว่าฉันทำแบบนี้ดีแล้วหรือยังแล้วก็กับความคาดหวังของตำแหน่งงานของตัวเองที่ เขาคาดหวังกับเราแค่ไหนเราจะทำดีได้ที่พี่เขาเคยทำไหม แบบเนี้ยมันก็เลยเป็นแบบโหโจทย์ที่เรารู้สึกว่า เราถูกแบบช่วงปลายปี 2019 ถึง 2020 อ่ะมันคือการแบบมันคือบทเรียนของเราในช่วงแบบรอยต่อระหว่างปีนั้นมาก
อือฮึ อือฮึ
จนพอมันมาถึงปี 2020 เราแบบ เรารู้แล้วว่าแบบโอเค ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละ
อือฮึ
ฉันต้องเป็นแล้วแหละ
อืม
มันเป็นแบบการเรียนรู้แบบนั้น
อืมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราตัดสินใจได้ว่าโอเคเราต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละแล้วอะไรที่เราใช้นิยามว่าตอนเนี้ยเราเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ
จริงๆก็ยากเหมือนกันเนาะพี่แต่เรารู้สึกว่า
เออ
มันถึงจุดที่บางทีเราต้องตัดสินใจเลยอะ
อืม
แล้วเราก็ไม่สามารถรอ คำของคนอื่นได้อีกแล้วอะแบบมันต้องอยู่ที่เราแล้วแหละว่า เฮ้ยเอิญเธอต้องบอกน้องแล้วว่าทำได้หรือไม่ได้ไม่สามารถไปรอ ให้ถามอีกคนนึงก่อนละกันแบบ มันคือตัวเราแหละที่ต้องตัดสินงานนี้เลย
อืมอืม
อย่างนี้ก็ด้วยหรือว่าแบบการเคลียร์ปัญหาให้น้องๆหรือว่าปัญหาของเราเองที่แบบ เรารู้สึกว่า เหมือนแต่ก่อนเราก็จะสนใจแต่ปัญหาของเราเองเนาะเฮ้ยเราทำงานตรงนี้มีปัญหาแล้วยังไงแต่พอแบบเรามีน้องก็กลายเป็นว่าเราคิดว่าเราต้องพยายามใส่ใจน้องเหมือนกันว่าน้องทำงานแล้วน้องมีปัญหาไหม
อืม
แล้วน้องมีปัญหาแล้วเราช่วยอะไรได้
อือฮึ
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราพูด ตรงมากขึ้นพี่โจ
อา
เหมือน
อือฮึ
จริงๆเราทำงานที่นี่มาก็แบบ จะ4 ปีแล้ว
อืม
ช่วงแรกๆที่แบบเราเป็นน้องเราก็ไม่ได้ต้องแบบ มี เรียกว่าอะไร responsibility กับอะไรเยอะมากอ่ะ
เราต้องรับผิดชอบนั่นนี่อะว่างั้นเถอะ
ใช่หรือว่าถ้ามีอะไรเราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องพูดก็ได้แบบเราเก็บไว้ก็ได้แต่พอแบบเราเป็นหัวหน้าขึ้นมาเรารู้สึกว่าการพูดของเราอ่ะถ้าเราเห็นปัญหาปุ๊บเราต้องพูดเลย
อืม อา
เราต้องแบบเคลียร์เลย เราก็รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เราแบบเสนออะไรเยอะขึ้นแล้วก็พอเราเห็นปัญหาปุ๊บเราก็บอกเลยว่าเราไม่โอเค
อืม
หรือว่าเราควรปรับอะไรยังไง
อืม
ก็คิดว่าตัวเองก็พูดตรงไปเยอะมากขึ้นเหมือนกัน
อือฮึอือฮึอืม แล้วรู้สึกว่าในความรู้สึกของเราอะรู้สึกว่าเราโตขึ้นจริงๆแล้วใช่ไหม
ก็รู้สึกนะพี่
อ่าฮะ
รู้สึกว่าแบบ มันต้องโตอ่ะ
มันก็มาจากปีก่อนแหละ
ใช่
มันโดนเร่งให้เราต้องโตเลย
ใช่
อืม
แล้วก็มันก็ไม่ใช่แค่แบบเรื่องการเป็นหัวหน้าทีมอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องประสบการณ์ทำงานของเราด้วยที่เรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นจริงๆเราแบบได้ใช้ไอ้ประสบการณ์ทำงานที่แบบเราสั่งสมมาประมาณ3ปีมันทำให้เราทำบางอย่าง professional มากขึ้นเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเอ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงไม่รู้ว่าเรื่องนี้เราจะตัดสินใจยังไง หรือว่าเราจะคิดยังไงแต่พอตอนนี้เรามีบทเรียนจากแบบที่มันสั่งสมมาประมาณนึงที่เราก็รู้สึกว่าเราโตจากประสบการณ์การทำงานในการเป็นนักข่าวของ
อืม
The Matter จริงๆ
อือหือ อืมอ่ะโอเคงั้นอันนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกเนาะที่เรียนรู้ในปีนี้คือเราได้เติบโตมากขึ้นเราต้องดูแลและเรามันทำมันอย่างลงตัวมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่ะเรื่องที่สองที่ได้เรียนรู้ในปี2020
จริงๆมันแบบค่อนข้างจะเชื่อมต่อกันประมาณนึงไม่ได้แยกออกเป็นแบบประเด็นที่แยกกันขนาดนั้น
อือหือ
คือ เราเรียนรู้ว่างานไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
อ่าฮะอ่าฮะ
มันเป็นจากเนี่ยแหละที่ช่วง ต้นปีปลายปีที่เรารู้ว่าแบบเฮ้ยเราต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วเราต้องรับผิดชอบในหน้าที่เนี่ย
อืม
เราแบบ ค่อนข้าง เลิกคิดเรื่องงานไม่ได้
อือหือ
เพราะว่าด้วยความแบบเรารู้สึกว่าเราอะ กดดันกับตำแหน่งของเรา
อืม
แบบ เรากลัวทำไม่ดีเท่าพี่คนก่อนเรากลัวว่าแบบคนจะมองมาว่าเฮ้ยเราเหมาะสมหรือยังที่เป็นเฮดของทีมอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบกดดันตัวเองมากพี่โจแล้วเราก็แบบ เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราอ่ะไม่เคยเลิกคิดเรื่องงานเลย ด้วยความที่เราทำงานออนไลน์ด้วยแหละมั้งแบบแค่เลื่อน
อือหือ
Facebook เราก็แบบคิดอะไรเป็นงานได้แหละเห็นอะไรในโลกออนไลน์ก็แบบเป็นงานหยิบจับมาคิดเป็นงานได้หมดเราก็เลยไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเราไม่เคยหยุดคิดเรื่องงานเลยว่ะ
อือหือ
จนแบบมันมาถึงจุดนึงที่เราแบบเบรกแตกมากว่าแบบ เฮ้ย นี่เราอยู่กับงานมาตลอดเวลาเลยแม้แต่วันเสาร์อาทิตย์หรือว่าแม้แต่เวลาเราเล่นโทรศัพท์ไถ
อือหือ
Facebook Twitter จนถึงจุดที่เราแบบว่าปรี๊ดแตกขึ้นมามาก
อือหือ
ก็แบบ เป็นช่วงที่เรา รู้สึกว่าสุขภาพจิตเราแบบย่ำแย่มากในช่วงนั้น
อื ม แล้วเราทำไงอ่ะ
จริงๆก็ไปหาหมอนะ
อือหือ
แต่เราอ่ะรู้ว่าเราไม่ได้เป็นแบบโรคซึมเศร้าหรืออะไรเราแค่เครียด
อืม
เราก็ไปหาหมอแหละ
หมอว่าไงมั่งคือต้องทำอะไรบ้างถึงจะดีขึ้นอะไรเงี้ย
คือหมอก็บอกแหละว่าเราไม่ได้เป็นโรคอะไรเราแค่เครียดอะไรอย่างเงี้ยหมอก็แนะนำว่าพักบ้างนะแต่ว่าแบบสิ่งหนึ่งที่ช่วยเราอ่ะ แบบคือพูดตรงๆเลยว่าไม่ใช่หมอแต่ว่าคือเราอ่ะ
อืม
มาทำ social detox กับตัวเอง
อ่าฮะ
ด้วยความที่เราทำงานออนไลน์พี่โจแล้วก็อยู่กับ Facebook อยู่กับ โซเชียลมีเดียทุกอย่างตลอดเวลามันไม่มีเวลาเลิกงานที่แน่นอนด้วยความเป็นข่าวที่แบบถ้ามีข่าวมา
อืม
5 ทุ่มคุณก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานได้แค่มีคุณมีคอมอะไรเงี้ย
อืม
ทำให้เราไม่สามารถแบบขีดเส้นเวลาเลิกงานของเราได้ชัดเจนอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าถึงจุดนึงเราแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วเราก็เลย social detox ไป3วัน4วัน
อืมอืม
ซึ่งแบบ ก็ดีขึ้นมาก
คือถึงขั้น deactivate ป่ะหรือว่าแบบไม่เปิดมันขึ้นมา
ลบแอปหมดเลย
โอเค
แล้วก็แบบขนาดเราจะคุยกับแฟนอ่ะเราก็ยังไม่คุยในไลน์อ่ะเราแบบส่ง
อ่า
message เอา
โทรกับ message ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะแบบ
อ่า
เราแบบลบแอปในการสื่อสาร ต่างๆทุกอย่างแล้วก็แบบ
ออกไปหมด
ถ้ามีอะไรที่มันแบบ เร่งด่วนจริงๆเราก็ใช้ให้แฟนเล่าให้ฟัง
อ่าอ่าอ่าแต่มันก็ยังดีนะที่แบบมีแฟนไว้อัปเดตนิดหน่อย ใช่ไหม
<laughs>
ก็ยังโอเคอยู่
ช่วงนั้นก็ พอกลับมาอีกทีนึงอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นสำหรับเราที่เราแบบได้มีเวลาที่หยุดคิดอะไรหลายๆอย่างไปแล้วก็ด้วยแบบพอตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าแล้วอ่ะแล้วก็ด้วยความที่
อืม
The Matter เองก็พยายามจะทำงานใหม่ๆในปีนี้ ทำให้เราก็เจองานที่ท้าทายมากขึ้นด้วยที่เป็นบทเรียนนึงที่แบบ เป็นงานใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนอย่างแบบอย่างมาอัด Podcast Why It Matter เองอ่ะก็เป็นอะไรที่เราแบบ ตื่นเต้นมากนะพี่โจเพราะเราแบบไม่มั่นใจในการแบบ
จัดรายการนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่คือปกติเรางานของเราคืองานเขียนน่ะ
ครับ
คนไม่เคยเห็น appearance ของเราทั้งรูปร่างทั้งเสียงทั้งอะไรเลย
อืม
แล้วพอแบบในถึงวันนึงเราต้องมาแบบทำงานใหม่ๆมันก็เป็นความท้าทายใหม่ๆที่เราก็ต้องรับมือกับคำวิจารณ์ใหม่ๆเหมือนกันน่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งแบบมันก็ใหม่เหมือนกันสำหรับเราในปีนี้
อ่า
รวมถึงแบบงานของ Matter เองที่พยายามจะแบบทำอะไรให้เป็นวิดีโอเล่าเรื่องมากขึ้นที่แบบ
อืม
เราก็เจอความท้าทายใหม่ๆเหมือนกันในปีนี้
อ่าแล้วโดยรวมโอเคกับงานแบบใหม่ๆแบบนี้ไหมอะ
คือช่วงแรกๆมันก็มีแบบ อุปสรรคหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราต้องดีลกับมันเหมือนกันนะในการรับมือแต่ว่าตอนเนี้ยคิดว่าค่อนข้างโอเคขึ้นแล้วก็ประกอบกับ
อ่าฮะ
ช่วงโควิดพอแบบได้ work from home อ่ะมันกลายเป็นว่าช่วงที่เราแบบสติแตกไปแล้วพอ work from home มันมีเวลาที่เราได้อยู่บ้านได้พักมากขึ้นกลายเป็นว่ามันค่อนข้าง balance กันมากขึ้น
อ่าฮะ
มันก็กลายเป็นแบบอย่างนั้นไปเองโดยที่แบบเหมือนเรามีเวลาพัก
อืม
จาก work from home ในระยะหนึ่งด้วยจากตอนที่เราแบบต้องคิดเรื่องงานตลอดเวลา
อ่า อ่าโห เท่าที่สัมภาษณ์มาเนี่ย ประมาณน่าจะ100%เลย suffer กับการแบบโควิด work from home มากเลย เอินเป็นคนแรกที่บอกว่าเอ้ยโควิดก็โอเคนะหมายถึงแบบว่าในฐานะที่ทำให้เราแบบได้ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย มันโอเค
จริงๆ ไม่ใช่ว่าเราไม่แบบไม่ suffer กับการทำงาน work from home นะเราก็ไม่ได้ชอบหรอกพี่แต่แค่มันกลายเป็นว่า
อันนี้ก็
ช่วงเวลานั้นมันใกล้ๆกันอะช่วงเวลาที่เราแบบสติแตกกับงานมากๆแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเราไม่เคยพักจากงาน
เลย
เลย
อ่า
แล้วพอแบบ work from home ปุ๊บอ่ะได้อยู่บ้าน
อืม
ได้แบบพอแบบวางโทรศัพท์ลง
อืม
สักนิดอยู่กับตัวเองบ้าง
อืมอืม
มันแบบ ทำให้ชีวิตเรา balance ขึ้นมา ระยะแบบ ในแป๊บหนึ่งอ่ะ
อืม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 แล้ว อยากรู้ว่าแล้วตอนนี้เรายังมี plan จะแบบเอ้ยห่างๆกับโซเชียลบ้าง social detox บ้างหรือว่าแยกระหว่างชีวิตตัวเองกับงานมากขึ้นหรือเปล่า
จริงๆตอนเนี้ย ก็ยากเหมือนกันนะพี่โจเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานข่าวแล้วก็มีม็อบเกิดขึ้นมีม็อบในวันเสาร์อาทิตย์ม็อบเลิกแบบ
อืม อืม
5 ทุ่ม
ม็อบเกือบทุกวันเลยเอาจริงช่วงเนี้ยเนาะ
แต่ว่าแบบโอเคเราอะด้วยความที่เราก็สนุกกับงานม็อบด้วยประมาณนึงเนี่ยงานม็อบก็ถือเป็นงานหนึ่งที่แบบเป็นงานใหม่ในปีเนี้ย เราไม่เคยไปลง field ม็อบขนาดนี้มาก่อนฝึกความอดทนมากเหมือนกันมีช่วงนึงที่ต้องไปม็อบติดกัน5วันอะ
อ่าฮะ โอ้โหเหนื่อยเอาจริงๆผู้สื่อข่าวเหนื่อยกันนะ
เหนื่อยพี่แบบโอเควันนี้ต้องลุ้นและจัดที่ไหนโอเค
อ่า
โดนแกงไหมเปลี่ยนที่ไหม
<laughs> เพราะเรารู้พร้อมๆทุกคนแหละ
รู้พร้อมๆทุกคนก็เป็นช่วงแบบที่เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่า งานม็อบโดยส่วนตัวคิดว่าสนุก
อืม
สำหรับตัวเอง
ครับ
เราได้เจออะไรแบบ ใหม่ๆเจอคนใหม่ๆเยอะมาก
อืม
เหมือนแอบเปลี่ยนที่ทำงานเหมือนกันนะพี่โจ
ออกนอกสถานที่บ้างว่าอย่างนั้น
ใช่
อืม
แต่ก็ยากเหมือนกันในการแบบ จัดเวลาชีวิตกับตัวเองอะแต่เรารู้สึกว่าด้วยความที่เราอะอินกับประเด็นในม็อบด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าส่วนหนึ่งมันก็คือเป็นชีวิตที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็อยากเรียกร้องประชาธิปไตยเหมือนกันมันก็เลยแบบแบ่งงานกับ
อืม
อุดมการณ์อะไรไม่ได้ขาดกันขนาดนั้น
อือฮึอือฮึ
ก็สนุกกับม็อบไปด้วย
อืม
แต่ว่าก็พยายามหาเวลาพักเหมือนกัน
อือฮึ
พยายามแบบรู้สึกว่าคือช่วงต้นปีอ่ะเรารู้สึกว่า เราไม่สามารถกระจายงานให้น้องได้แบบมันอยู่ที่เรามันเป็น
อ่า
ตอนนี้เราก็เรียนรู้ที่รู้สึกว่าโอเคเราแบ่งให้น้องทำได้นะเราต้องไว้ใจน้องในทีมนะ
อ่าฮะ
เรามีแบบเรามีพี่ที่ถ้าเราไม่ไหวเขายังช่วยได้อยู่นะแบบช่วงต้นปีเราจะรู้สึกว่า เดี๋ยวเราทำเองมันต้องอยู่ที่เรา
อืม
เราต้องดูทุกอย่างอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้ตัวคนเดียว น้องในทีมเราพึ่งพาได้
อืม อ่าซึ่งน้องก็ดูแลงานโอเค
ใช่เราก็รู้สึกว่าเราโตขึ้นน้องก็โตขึ้นเหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะอืมอืมอ่ะโอเคถ้างั้นอันนั้นเป็นเรื่องที่สองเรื่องที่สามที่ได้เรียนรู้ในปีนี้
เรื่องที่3ก็เกี่ยวข้องกันประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นงาน 100% คือเรารู้สึกว่า เราต้องออกกำลังกาย
อ่าอ่า
แบบ ด้วยที่ไปม็อบมาด้วยแล้วก็ด้วยที่ทำงานมาระยะหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ย
อืม
อนาคตนี่เราไม่ไหวแน่เลยว่ะ
ตายแน่อ่าฮะ
อย่างแรกคือเรื่องปวดหลัง
อ่าฮะ
<laughs> ที่เรารู้สึกเลยว่าแบบ ปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าปวดหลังบ่อยมากพี่จากการนั่งทำงานออฟฟิศหรือว่าไปม็อบนานๆก็ปวดหลังเหมือนกัน
อือหือ อ่าฮะ
แล้วเป็นช่วงที่ เราปวดหลังจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาเล่นโยคะว่ะ
อืม
เราก็เลยกลับมาเล่นโยคะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นเอิญแบบลง story ไปแบบโยคะ fly ป่ะ
อ๋ออันนั้นมันเป็นแบบเขาเรียกว่าปีนผ้าเป็น aerial silk
อ่าเออพี่เรียกไม่ถูก Aerial Silk อ่าฮะ
แต่ว่าอันนั้นก็คือแบบเราสนุกกับการเล่นโลดโผนแต่ว่าโยคะก็อีกอันนึงพี่
อ๋อเหรอมีอีกแบบหนึ่งด้วย
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งแบบ พอช่วงที่เราอะ ออกกำลังกายจนเราแบบ ติดการออกกำลังกายเรารู้สึกว่าชีวิตเราดี
อืม
ด้วยความที่แบบเราเป็นภูมิแพ้ด้วยแล้วช่วงนั้นคือแบบ เราลืมไปเลยว่าเราเป็นภูมิแพ้
อ่าฮะ
หลายๆอย่าง
มันดีขึ้นเลยใช่ป่ะ
ใช่เรารู้สึกว่าดีขึ้นเรื่องแบบอาการปวดหลังหรือเรื่องอะไรหลายๆอย่างเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแบบ
เห็นชัด
เราออกกำลังกายอย่างมีวินัยมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราแต่ว่า
อืม
ช่วงเนี้ยมันมีม็อบ
อ่า
ทำให้เราไม่ได้ออกกำลังกายเลย
ปกติเราจัดสรรยังไงอะแบบเวลาไปออกกำลังกายอะมันคือแบบหลังเลิกงานอย่างเดียวหรือว่าเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไรเงี้ย
คือมันจะมีคอร์สที่เราไปเล่นที่เราบอกพี่โจคือไปเล่นปีนผ้าคืออันนั้นอาจจะอาทิตย์ละครั้ง
อ่าฮะ ครับ
แต่ว่าแบบช่วงที่เราแบบเล่นโยคะหรือว่าแบบ cardio เนี่ยคือเราทำที่บ้านเองจนแบบดู YouTube เอา
อ่าก็ทำตามเขา
เล่น ใช่ซึ่งแบบเหมือนดูแค่15นาทีอ่ะเล่นครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยจนเราแบบ ติดเป็นกิจวัตรว่าต้องทำทุกวันโดยปริยายแต่มันก็ไม่ทุกวันขนาดนั้นอาจจะแบบวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
แต่พอช่วงที่มันมีม็อบถี่มากๆคือเราไม่สามารถออกกำลังกายได้เลยเพราะว่าไปม็อบแล้วเราก็คือเหนื่อยมากๆแล้ว
กลับบ้านก็ดึกแล้ว
ใช่
อ่าฮะ
เราก็รู้สึกพยายามว่าโอเคช่วงที่มันไม่มีม็อบอะเราต้องแบบ
อืม
กลับมาออกกำลังกายให้ได้เหมือนกัน
อือฮึอือฮึ
รู้สึกว่าแบบ
อืม
คนรอบข้างก็เป็นออฟฟิศซินโดรมกันเยอะมากเหมือนกัน
แล้วออฟฟิศซินโดรมมันดีขึ้นไหมหลังจากโยคะไป
เรารู้สึกว่าสำหรับเราเรื่องปวดหลังดีนะพี่โจ
อ่าฮะ
คือเราเป็นคนที่แบบมีปัญหากับหลังมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะ
อืม
ซึ่งสมัยเรียนคือเราไปหาหมอแล้วมันเป็นที่กระดูกสันหลังของเราอะ
อ่า
คือมันไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรม 100% อะมันเป็นที่
มันมีสรีระด้วย
ใช่มันมีเรื่องสรีระด้วยแล้วช่วงนั้นพอแบบเราเคยปวดหลังจนแบบ เดินลำบากอะเฮ้ยมันดูแบบดูรุนแรงเนาะแต่จริงๆมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นมันแค่แบบเป็นแค่วันสองวันอะ
อืม เดินลำบากนี่คือเดินแล้วเจ็บเหรอหรือว่า
ใช่ใช่พอเราแบบถ้าเราก้าวเท้าแบบปกติอะ มันแบบมันสะเทือนขึ้นมาถึงหลังเลยอะ แล้ว เราต้องก้าวเท้าแบบทีละนิดทีละนิดอ่ะ
อือหือ
เป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณ 2-3 วันแล้วพอไปหาหมอกินยาอะไรเงี้ยก็คือดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปโยคะ
อ่า
แล้วมันก็หายไปเลย
ไม่เป็นอีกเลย
ไม่เป็นอีกเลย
อ๋อ
ซึ่งจริงๆทุกวันนี้ก็ไม่เคยเป็นหนักขนาดนั้นแล้วแต่ว่าก็จะมีอาการแบบ
ปวดปวดบ้าง
ใช่
อืม ก็ออกกำลังกายก็ช่วย maintain เนาะ
ใช
ร่างกายให้มัน่ยังโอเคอยู่
ใช่
ที่ชาวแซลมอนก็เพิ่งไปแบบเล่นบาสมา
อ่า
โอ้โห5 นาทีแรกคือเหมือนแบบเหมือนโดนดึงปอดอะ เหมือน
<laughs>
นี่ คุยกับน้องที่ไปด้วยกันเหมือนแบบนี่ปอดกูเล็กกว่ากระเพาะแล้วแหละ
โอ้โห
<laughs> คือรู้สึกแบบโหหายใจแบบหายใจไม่เข้าเลยอะรู้สึกเหนื่อยมากอะไรเงี้ยแต่พอมันตอนนั้นจองไป2 ชั่วโมง
อืม
พอเล่นไปสักแบบอย่างน้อยมันได้แบบเหยาะเหยาะชุดชุดวิ่งวิ่งบ้างอะไรเงี้ย มันก็ชั่วโมงหนึ่งมันเริ่มอยู่ตัวมากขึ้นแล้วมันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
คือเราแทบไม่ได้ขยับอะไรเลยอ่ะเออแต่พอไปเล่นอ่ะมันก็ทำให้แบบเหมือนร่างกายมันดีขึ้นดีขึ้นมามันได้ทำงานในส่วนที่มันไม่ค่อยได้ทำมานานอะไรเงี้ย
อืม อืมเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามันเป็นกิจวัตรประมาณนึงเหมือนกันเนาะ
ใช่
ถ้าเราทิ้งมันไปแบบคือมันยากแล้วอะที่จะกลับมาลุกทำอะไรสักอย่าง
ใช่เพราะตอนนั้นแบบเนี่ยไปเล่นแบบจอ2 ชั่วโมงเงี้ยพอถึงชั่วโมงที่2มันไม่ suffer เท่าเดิมแล้วอ่ะมันโอเคขึ้นเออแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเรายังได้มาบ่อยๆอ่ะ
อืม
มันคงจะดีเนาะมันคงจะแบบเฮ้ยเราก็คงจะรู้สึกว่า maintain ความแข็งแรงเนี้ยไปได้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็คิดว่าแบบในปีหน้าเราก็พยายามแบบอยาก balance เรื่องงานเรื่องแบบการออกกำลังกายหรือการแบบแบ่งเวลางานกับเวลาพักผ่อนน่ะให้มันได้ดีกว่านี้ขึ้น
อือหือ
เป็นเรื่องการจัดระเบียบประมาณนึง
ครับ อ่ะโอเคถ้างั้นอันนี้ก็เป็น3เรื่องสำหรับปีนี้มีอย่างอื่นอยากเมาส์อีกไหม
อย่างอื่น ไม่ขนาดนั้นนะพี่อย่างที่ว่ารู้สึกว่าปีนี้มันผ่านไปเร็ว
อืม
มากๆเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
จะแบบเรื่องไปท่องไปเที่ยวอะไรก็ไม่มีอะไรขนาดนั้นเลย
อืม
จริงๆก็มีแบบแค่รู้สึกดีที่ตัวเองแบบได้ไปเกาหลีก่อนที่โควิดจะระบาดหนักมาก
ก่อนที่จะเละเทะเบอร์นี้
ใช่
อืม
แล้วก็ มันผ่านไปเร็วมากๆเลยปีนี้
อืมอืมทุกคนบอกเหมือนกัน
อืม
อ่ะโอเคถ้างั้นจบเรื่องของปีนี้ ปีหน้ามีความตั้งใจอะไรที่จะทำในปีหน้าขอหนึ่งอย่างที่อยากให้ทุกคนรู้
อืม จริงๆปกติเวลาที่เล่าให้พี่โจฟังอะว่าวันสุดท้ายของปีจะมานั่ง list อะ
ครับ
แต่ก่อนแบบ คิดว่าตัวเองอะ list อะไรที่ละเอียดมากเลยอะเช่นแบบ จะไปเที่ยวกี่ประเทศให้ได้จะเก็บเงินให้ได้เท่าไหร่จะอ่านหนังสือกี่เล่มอะไรแบบเนี้ยละเอียดมากๆแบบที่ลงตัวเลขชัดเจนอะแล้วปลายปีก็จะมาติ๊กว่าทำได้แค่ไหน
อ่ะ อืม อือหือ
แล้วเราก็รู้สึกว่าพอแบบมัน จากที่เราเห็นเราทำแบบนี้มาหลายปีแล้วมันก็ล้มเหลวแบบตัวเลขมันไม่ถึงเป้าเวลาเราตั้งอะไรที่ละเอียดเกินไปอ่ะ
อ่าฮะ อืม
ก็มีเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าอย่างปีที่ผ่านมาเราตั้ง ง่ายๆว่าขอให้ร้องไห้น้อยกว่าปีนี้
อ่าฮะ
ก็คือ 2020ร้องไห้น้อยกว่า2019
อ่า
ก็รู้สึกว่า
ซึ่งก็ดูเป็นรูปธรรม
ใช่
อ่าฮะโอเค
เราก็เลยแบบมานั่งคิดว่างั้นปีหน้าเราอยากให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบไหน
อืม
เราก็เลยแค่คิดว่า ง่ายๆเลย
อืม
มันค่อนข้างจะดูแบบ ไม่ละเอียดแต่ว่าอยากให้เป็นแบบนั้นก็คือ ให้จัดระเบียบชีวิตตัวเองกับงานได้คือมันค่อนข้างแบบ สอดคล้องกับชีวิตในปีเนี้ย
อืม
ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ได้จัดระเบียบได้ 100% ด้วยที่ว่าทีมข่าวเพิ่งขยายทีม
อืม
แล้วก็รับน้องขึ้นมาใหม่อีก2คน
มีกี่คนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้มี5คนรวมเอิญด้วย
อ่า ก็เยอะนะเอาจริงๆมันใหญ่ขึ้น
ใช่แล้วงานมันก็เลย ยังจัดระเบียบตัวเองไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าหลายอย่างต้องไปลงไปดูน้องเยอะอยู่เพราะว่าน้องเพิ่งเข้ามา
อ่าฮะ
ทำให้แบบยังจัดระเบียบว่างานตัวเองจัด balance ยังไงแค่ไหนไม่ได้
อ่าฮะ
ก็หวังว่าปีหน้าแบบมันจะค่อนข้างแบบเข้าที่มากขึ้นกับทีม ว่าเราจะทำงาน
อืม
ได้มากแค่ไหนเท่าที่เราทำได้ในจำนวนน้องที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ในแบบ
อือฮึ อืม
กำลังของเราเอง
ครับ
ก็คือจัดระเบียบตรงนี้ให้ได้ทั้งชีวิตกับงานแล้วก็มีเวลาไปลงมือสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เหมือนเราแบบ เรามีเป้าหมายอะไรหลายอย่างเยอะมากที่เราเคยคิดไว้แบบ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะเฮ้ยเราจะตั้งใจทำให้ได้แต่แบบมันก็เลยผ่านมาจนแบบยังไม่ได้ทำสักที
อือฮึ
มีอย่างนึงที่แบบตั้งใจทำก็คือเราเป็นแบบนักข่าวทำเรื่องประเด็นใช่ไหมพี่โจแล้วแฟนเราเป็น ช่างกล้องตัดต่อวิดีโอคือคุยกันมา3ปีแล้วอะว่าจะทำสารคดีกันเรื่องนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ได้ทำสักที
ยุ่งทั้งคู่
ใช่ด้วยงานด้วยอะไรด้วยก็แบบคิดว่าถ้าปีหน้าแบบเราสามารถจัดระเบียบทั้งงานทั้งชีวิตได้แล้วมีเวลาไปทำอะไรที่อยากทำก็อยากทำอะไรพวกเนี้ยที่เคยคิดไว้ให้สำเร็จซึ่งแบบ
อ่าฮะ
ทำสารคดีก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราคิดไว้หรือว่าทำงานของ Matter เองที่แบบ เป็นงานที่เราคิดไว้ว่าเราอยากเล่าเรื่องอะไรแบบไหนใหม่ๆ
อืม
ให้ได้สำเร็จ เป็นประมาณนี้มากกว่า
อืม อือฮึโอเคก็ น่าจะเป็นปีที่ดีขึ้นสำหรับปีหน้าหวังว่า
ทุกคนก็น่าจะหวังแบบนั้น หลังจากผ่านปีที่โหดร้ายกันมา
<laughs> ใช่ใช่ ใช่โอเคก็ขอบคุณเอิญมากครับที่วันนี้มาพูดคุยกันถ้าใครที่ฟังรายการ Another Year Old อยู่นะครับก็ขอบอกว่าเราปล่อยรวดเดียว
<laughs>
17 เทป ก็สามารถไปฟังของคนอื่นๆได้ครับยังมีอีกเยอะมีไอติมพริตมีพิสารเจริญปุระมีคุณนิดนกมีเจ้าพวกโฮสต์ Untitled Case อะไรพวกนี้ก็มีกันอีกหลายคนครับหรือที่ Matter เดี๋ยวก็จะมีพี่หวี อีกเช่นกันก็เดี๋ยวไปฟังกันได้แล้วก็ติดตามกันได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องเอิญลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ